สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู ไม้ ที่มีชื่อว่า มะกะโรนี มะกะโรนีหรือมะหังนะคะ เป็นสมุนไพรนั้นเพื่อน ให้เพื่อนๆดู มันจะเป็นคล้ายๆ มันจะเป็นไม้ในสกุลเดียวกับต้นหลอ ต้นหลอใต้อะเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมีใบสามแฉก นี่ใบเขาจะเป็นใบแบบนี้นะ นี่ใบเขา ส่วนลำต้นเขาจะใหญ่สีขาวอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าเราปล่อยให้เขา ใหญ่โตมโหฬาร เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาเป็นไม้เบิกนำไม้ป่าเขตร้อนนะคะ มีสรรพคุณทางยา ถ้าติดดอกให้เพื่อนๆมาดูทางนี้ อันนี้อ้อเดินอยู่ในสวน นะคะ อันนี้เป็นต้นขนาดเล็กของเขา ใบใช้ ประโยชน์ในการ อันนี้มันจะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น พุ่มเล็กของเขา นะคะ อันนั้นลำต้นนั้นคือลำต้นใหญ่ ตัวนี้คือกำลังติดช่อดอก โทษทีนะคะ คลี่ให้เพื่อนๆดู สกุลมะกะโรนี มะกะโรนี อะไรสักอย่าง มันมีหลายตัว เพื่อนๆลอง เดี๋ยวอ้อใส่ชื่อภาษาอังกฤษไว้ท้ายคลิปนี้นะ เพื่อนๆกดเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เนี่ยค่ะ กำลังจะจัดเก็บเมล็ดพันธุ์ เผื่อใครใครสนใจอยากจะได้ ไม้สกุลนี้ ไปปลูกนะคะ อันนี้อ้ออยู่ที่สวน ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ให้ดู เต็มๆ เวลาติด เวลาเขาติดเมล็ด เมล็ดเขาจะร่วงซักกราวเลยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณเดี๋ยวอ้อใส่ไว้ท้ายคลิปนี้เพื่อนๆกดเข้าไปอ่านกัน ให้ดูลำต้นของเขา ใครสนใจไม้ชนิดนี้มะกะโรนีค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับไม้สกุลมะกะโรนี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ